โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมภูมิและวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on อีกเช่นเคยนะครับผมวู้ฮู้ซึ่ง Add-on ในวันนี้เนี่ยครับที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Add-on Blue Archive นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นเกม Blue Archive นั่นแหละนะนะถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้จักนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นก็ไปหาเล่นซะนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักของ Add-on นี้กันเลยแล้วกันนะครับผมก็ เริ่มเกมมาครับผมไม่ใช่เริ่มเกมดิสร้างโลกมาเออสร้างโลกใหม่มานะครับก็จะมีนี่เลยน้องน้องมันไอตัวนี้มันชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับเกมนี้ก็ลบลบโหลดโหลดอยู่นั่นแหละผมไม่ได้ รู้จักตัวละครอะไรมากมายนะก็เล่นเล่นคลายเครียดเฉยๆนะครับผมถ้าผมเล่นเกมนี้นะเออผมก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครเท่าไหร่นะครับก็จะมีน้องเกาะอยู่อ่าแถบ ช่องเลือกของเรานะครับผมนี่น่ารักมากเลยนะนี่ไปมาว้าว ซึ่ง Add-on นี้นะครับหลักๆเลยก็จะเป็นการรีวิวของพวกไข่ spawn นะครับผมก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่ครับก็จะมี พวกอ่ามีชุดปะวะอ่าไม่มีนะดาบมีไหมก็ไม่มีครับก็จะมีพวกฮาโลมีพวกนี่ครับมีตัวสุ่มนู่นนี่นั่นนะครับผมมันมีกาชาด้วยนะแล้วก็มีหินอัพตัวละครนะครับผมมี stamina นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครเชื่องประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็นี่ครับไข่ spawn ก็ตามนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการรีวิวไข่ spawn กันก่อนนะเดี๋ยวผมมารีวิวทีละเซตละกันนะมันมีอยู่สองเซตครึ่งนะครับโอเคตัวละครมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะมันก็ไม่ได้เหมือนในเกมนะในเกมโคตรเยอะเลยอ่ะตัวละครแรกนะผมไฮยาเซยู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 กะเออนะครับผมเออตามนี้แหละฟึบนี่ก็จะเป็นตัวแรกของเกมเลยนะครับที่มันแจกเราให้เล่นนะครับผมซึ่งก็ถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีมั้งนะ <laughs> แต่คนมันมันไม่ใช้กันหรอกนะครับมันมันใช้แค่ช่วงต้นเกมแล้วก็หลังเกมนี่ไม่ได้ใช้กันเลยนะนี่แล้วแต่ละตัวนะผมก็จะมีฮาโลอยู่ข้างบนด้วยนะครับเป็น มันผมอธิบายไม่ถูกเกี่ยวกับฮาโลอ่ะเออถ้าใครอธิบายถูกก็คอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยครับต่อไปผมก็จะเป็นค่ะเออลืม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  ลืมว่ามันจะมีวิธีทำให้ พวกตัวพวกเนี้ยเชื่องอยู่นะครับผมนี่ก็คือเราต้องใช้หินอันนี้ครับผมหินเหมือนเหมือนเพชรอะนะครับเรากดแค่กดเข้าไปมันก็ มันเชื่องแล้วนะผมนี่ก็กลายเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยแหละเนี่ยเราให้มันนั่งได้ด้วยนะครับโดยการกดย่อแล้วก็คลิกนะเอ้ยไม่ต้องกดย่อได้คลิกธรรมดาเฉยก็ได้นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับโอเคตัวต่อไปผมอ่าทาคาทากานาชิ โฮโฮชิโนะเออผมเรียกชื่อข้างหลังแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไม่เรียกชื่อเต็มหรอกอ่ะนี่ครับก็จะเป็นน้องหัวชมพูนะแล้วก็มีตาอยู่สองสีนะครับผมนะตามนี้เลยถ้าใครมองไม่ออกก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับโอเคแต่ละตัวผมจะขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาทำให้น้องเชื่องกันนะครับโอเคแล้วก็นั่งไปตามนี้นะผมก็แต่ละตัวก็จะถือปืนไม่เหมือนกันนะนี่ก็จะจะถือปืนกลใช่ไหมเออนะครับแล้วก็ อันนี้ปืนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคช่างมันแล้วกันต่อไปผมแล้วก็ อาอาซูซ่าเหรออาซูซ่าเอออาซู ช่างมันเถอะปะนี่ตัว sniper นะ snipe หรือเปล่าวะเออปืนหรือปืนกลสักอย่างหนึ่งนะครับลืมและไม่ได้เล่นนานมากนะครับนี่เออแต่ละตัวฮาโลก็จะไม่เหมือนกันนะเนี่ยข้างบนอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตัวต่อไปผมก็จะเป็นอารุนะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมล่ะ <laughs> อ่านตามตัวหนังสือตัวอักษรอ่ะนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมก็น้องจะมีผ้าคลุมด้วยนะแล้วก็จะฮาโลจะเป็นแบบนี้เลยถือ sniper นี่ sniper ของแท้นะครับนี่กระบอกปืนโคตรยาวเลยนะโอเคนั่งไปตามนี้เลยต่อไปผมก็จะเป็นฮีนะนะครับผมฮีนะฮีนะตรงนี้ละกันนี่อันนี้ก็จะเป็น เหมือน มันมัน มันไม่เชิง sniper อ่ะเพราะว่า skill มันยิงกราดทั่วเลยใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้นะตัวเนี้ยนะครับเออ มันยิงแบบว่ายิงรัวมากนะครับแล้วก็ยิงกระจายด้วยนะโอเคต่อไปก็เฮ้ย มันบังไว้อ่าเซริก้าเหรอเซริก้าอ๋อน้องน้องไอคนนี้ผมก็ไม่เคยได้ใช้เลยนะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะน้องคนนี้นะครับผมอ่าตามนี้เลยนะก็ ฮาโลก็อย่างที่บอกจะไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไป ตัวต่อไปถึงอันนี้แล้วอ่ามันชื่ออะไรวะ อิอิโรฮะอิโรฮะเอออิโรฮะนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมนี่โอ้เป็นรถถังนะครับ เสียงอย่างดังเลยนะนี่เป็นรถถังนะครับผมแล้วเราทำให้อ่าทำให้น้องเชื่องได้เฮ้ยขี่ได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อแต่มันบังคับไม่ได้อะโอ้มันบังคับไม่ได้นะเออขี่ได้แต่บังคับไม่ได้อะ โอเคมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เสียงดังว่ะ <laughs> เสียงดังมากเลยนะโอเคต่อไปเป็นตัวนี้นะครับผมอ่า มัสกิ มัสกิเออนั่นแหละตามนี้นะครับก็จะถือ snipe ปะน่าจะ snipe นะตัวนี้นะครับโอเคตามนี้เลยน้องก็น่ารักดีนะอ่า ต่อไปก็จะเป็นอายาเนะฟึบโอ้คอปเตอร์เยอะเออเชื่องก่อนเชื่องก่อนไปไหนโอเคตามนี้แหละนะครับสำหรับเซตแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเซตสองกันเลยนะครับผมโอเคเซตต่อมาผมตัวแรกก็จะเป็นฮารุกะนะครับอันนี้ผมก็เหมือนจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับก็ อ่ะรูปก็ตามนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมแต่ละตัวเนี่ยผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็ คากะอะไรนะอ่ากายโยโกะ กายอ๋อไอตัวนี้ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่แต่ตัวไม่ได้ใช้เลยมันเป็นตัวต้นเกมอ่ะเอ้ยนั่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนั่งชันเข่านะครับอ่าตามนี้เลยนี่ครับก็มีการกระพริบตาด้วยนะอ่า น้องก็น่ารักนะครับต่อไป มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้เป็นบอสเหรอโอ้ ผมนึกว่ามันเป็นไอ้ ไอ้ตัวพวกสาวๆนะเป็นบอสเฉยเอาสู้กันได้ปะเนี่ย เฮ้ยไปช่วยหน่อยไปช่วย <laughs> ไปช่วยน้องๆหน่อย <laughs> อ๋อนี่นี่นี่เออแต่ละตัวก็จะมี skill ด้วยนะผมก็เออเดี๋ยวผมมารีวิว skill ที่หลังแล้วกันนะเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็น skill โล่นะครับปล่อยโล่ให้กับตัวเองนะวางโล่ให้เพื่อนไม่ได้โอ้ยใจเย็น อ่านี่นี่นี่มันยิงรัวมากเลยเห็นปะเห็นปะเห็นเมื่อกี้ปะเนี่ยยิงรัวจัดๆเลยนะเออมันน่าจะปืนกลนั่นแหละนะครับยิงรัวขนาดนี้อันนี้ skill ก็เหมือน reload กระสุนในทันทีแล้วก็เพิ่ม damage ประมาณนั้นนะครับ อ่านี่นี่นี่ <laughs> ยิงโคตรรัวเลย โอ้โหน้องกูตายหมดนะเอ้ยตัวนี้ไม่ไม่ไปช่วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราดู skill น้องๆนะว่าอันนี้ skill อะไร อู้ ก็เป็นเหมือนยิง skill แบบระยะไกลอ่านี่ปืนพกนะครับทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เอออันนี้ปากระเป๋าไปนี่เออปากระเป๋าแล้วเป็นระเบิดนะครับระเบิดสามลูกกระเป๋าอะเออประมาณนั้นเฮ้ยมันจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว อ่าแต่ละตัวตัวแต่ละกลัวเฉยแต่ละตัวลิ้นพันบ่อยแล้วเนี่ยแต่ละตัวจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าตามนี้เลยโอ้โหตายแล้วมึงยังจะผลักกูอีก อ่าเป็นไงสนามเละตุ้มเป๊ะนะครับก็ skill น้องๆก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่น้องน่ารักมากสามารถเอาไปเล่นในเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะก็แบบว่าแทนสัตว์เลี้ยงพวกหมาพวกแมวเราอะนะครับเออมันน่าเบื่อเกินไปนะสำหรับสัตว์เลี้ยงในเกม Minecraft โอเคต่อไปเป็นลาบูใช่ไหมลาบูลาบูลาบูเออช่างมันเถอะนะ skill ของมันก็เป็นหนึ่งนะ อ่ะนี่แล้วกันนะดู อันนี้โอ้เหมือนจะเป็นการใช้อะไรสักอย่างนะเออตามนั้นแหละต่อไปผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ครับน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับในอัปเดตนี้นะอ่าล่าสุดเลยนะครับผมก็เราสามารถเลี้ยงน้องได้เหมือนเดิมนะแล้วก็น้องจะมีแบบว่าเหมือนหน้าตาทำหน้าตาแบบร้องไห้นะครับเนี่ยเห็นไหมเออน่ารักดูดิดูดิ น่ารักนะครับเออถ้าเราตีน้องไปมานะก็มันจะมีโอกาส drop ระเบิดให้เรานะผมไม่รู้ว่า drop ทำไมนะเนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ยไปตีตีไปเรื่อยก็จะ drop ระเบิดให้นะแต่ว่ามันไม่ได้ drop ทุกครั้งนะบางเนี่ยบางครั้งก็ไม่ drop นะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระเบิดกันนะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนมา ฟึบฟึบระเบิดอ่ะ โหลาดอ่ะลาดเฉยเลยอ่ะอู้ลาดว่ะไปดีกว่าทางนี้อ่าแถวนี้แล้วกันนะครับอ่ะปาระเบิดไปเนี่ยนี่ตามนี้เลยนะสำหรับระเบิดโคตรแรงเลย <laughs> นะครับผมเอ้ยน้องนั่งก่อนนะเอ้ย ตอนนั่งมีถืออะไรด้วยถืออะไรต้นไม้เหรอดอกไม้นะประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับผมอ่ะนั่งลงโอเค ตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นนี่เลยฟึบมันชื่ออะไรวะอากุอากุเหรอ นะเล่นโทรศัพท์ด้วยวิ เล่นโทรศัพท์ไหนเล่นอะไรเล่นอาวีวะใช่ปะ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับโอเคเดี๋ยว ลอง test skill ดูนะ เออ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 ใจเย็น ฮะ พิมพ์แชทแล้ว ตีซอมบี้ตายอย่างงี้เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน skill คืออะไรนะครับ โอเค ต่อไปอุ้ยไอหมา มันมันเป็นช่างนี่หว่า <laughs> มันสู้ไม่เป็นเนี่ย มันถือประแจอยู่เนี่ยแล้วมันมันเป็นช่างนะครับ โอเค ต่อไปโซล่านะโซโซล่าโซโซล่าอะไรมันโซล่าเซลล์ปะล่ะโซล่าเออ ต่อไปเซตสุดท้ายแล้วนะ เซตสุดท้าย เซตสุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้วยฟึบอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนกันแล้วกัน โอเค ต่อไป อ๋อ น้องตัวนี้นะครับผมก็ skill คืออะไรวะลืมแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา ลองให้น้องใช้ skill ฟึบ อ่ามีโดรนมายิง ใช่ใช่ใช่นี่นี่โดนยิงนี่นี่เรียบร้อยนะ <laughs> สั่งเรียกโดรนมายิงนะครับผมอ่าเนี่ยท่านั่งแต่ละตัวน่ารักมากนะครับ โอเค ต่อไปโนโนมิ อ๋อ ปืนกลนะครับ เป็นตัวปืนกลที่แบบใช้ skill ยิงกราดเลยนะเดี๋ยวลองดูอ่ะโอเค นี่ตามนี้นะครับผม <laughs> ตายเลยนะ โอเค ต่อไปไอ้อันนี้คือ helmet แก๊ง เอ อาร์ กับ เอส จี เหรออ่ะเรามาดู เอส จี กันนะ ก็ ตรงกันหมดเลย อ๋อ เฮ้ย น้องจะตาย น้องจะตาย ไม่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  อ่ะสู้กันไป เสียงโคตรดังเลยว่ะ <laughs> อุ้ย warp ได้ด้วย เรียบร้อยนะครับผม อ่า พอมันตายก็จะ drop พวก item อะไรนะเขาเรียกเลื่อนขั้น up ตัวละครประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็แก๊ง เอ อาร์ เหมือนกัน อ่ะ โอเค อ่ะ ไปไปไปสู้ไป ไปสู้ไป ยิงมัน โอเค สวยนะครับ โอเค เรามาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ฮิฟูมินะครับ ฮิฟูมิ นี่ ใครวะ ไม่เคยใช้นะตัวนี้ <laughs> ไม่เคยใช้เหมือนกันเอามาดู skill มันดีกว่านะครับ ฟึบ เอาไม่ใช้ skill อ่ะ โอ้วิอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นตัวที่วาง skill เป็นไอตัวนี้เป็นไก่นะครับ คือมันเหมือนเป็นการล่อศัตรูไปตีเนี่ยนะครับแล้วเราก็ยิงฟรีประมาณนั้นแหละนะครับ อ่า อ๋อ มีการระเบิดด้วย <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม อันนี้จะเป็นเซนเซนะครับผม เป็นอาจารย์หรือผู้เล่นนั่นเองนะครับ นี่คือเซนเซนะครับผม ซึ่ง ไอ้ spawn ตัวเนี้ยมี แบบมีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็เราต้องหา name tag มานะครับ เพื่อเอามาเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง ผมขอเปลี่ยนชื่อแป๊บ เป็น อ่า อะไรนะ อาริสะปะ น่าจะใช่นะครับ ฟึบอ่า นี่ไงนะครับ ก็จะเป็น น้องตัวนี้เลยนะ ตามรูปนั่นแหละนะครับผม อ่ะ ก็ทำให้มันเชื่องได้โดยการใช้ เฮ้ย มันแลกของได้ด้วยเหรอ อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย เพิ่งรู้จริงๆ เพิ่งรู้จริง เฮ้ย แลกของได้ด้วยนะ ก็แลก อ๋อ แลกสองตัวนี้ได้นะครับ อ๋อ ดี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  เราจะทำให้น้องเชื่องโดยการใช้ emerald นะครับ นี่ แปลกกว่าตัวอื่นนะ แปลกกว่าชาวบ้านเขานะ ก็ skill ของน้องก็จะประมาณนี้เลย น่าจะโหดน่าดู เออฮะมึงยิงรัวจังวะเดี๋ยวนะ ยิงโคตรรัวเลย นี่เรียบร้อยนะเป็นการวางอะไรไม่รู้นะแล้วก็วางไอ้ที่กั้นที่กำบังนั่นแหละนะครับประมาณนั้นโอเคไหนท่านั่งเป็นไง ก็ปกติดีนะครับใช้ปืนกลนะโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับไข่ spawn เดี๋ยวเรามารีวิวอย่างอื่นกันโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอ่าพวก halo กันนะ halo ก็คือไอ้พวกที่เนี่ยที่มันลอยอยู่ข้างบนหัวแต่ละตัวเนี่ยพวกนี้นะครับเราสามารถใส่ได้ด้วยโดยการคลิกขวาใช่ปะเออนี่ครับโดยการคลิกขวานะนี่เราจะมี holo อยู่ข้างบนแล้วนะครับผมอ่าบนหัวเราเลยนะโอ้ โอ้มันแถมเสื้อให้ด้วยนะครับอ่า เท่จัดเลยนะก็ holo แต่ละอันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันนะครับผมก็อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อ่า strength นะก็จะเป็นการตีแรงประมาณนั้นนะครับนี่อันนี้ก็ฮิวเลือดนะครับอ่านี่ก็ โอ้มีหูแมวให้ด้วย <laughs> ดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยเออนะครับอ่าตามนี้เลยนะโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น halo อ่าอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มี creeper halo ด้วยนะนี่มี Minecraft ด้วยนะดูดิเนี่ยนะครับ creeper <laughs> นะ creeper halo นะครับผมอ่าแล้วก็มีเพชรด้วยนะครับนี่เอามันต้องกดคลิกขวาลืมลืมลืมคลิกขวานะนี่มีเพชรด้วยนะครับเป็นการขุดเร็วขึ้นนะทั้งสองอันเลยนะทั้ง creeper ทั้งเพชรนะครับนี่เหมือนกันเลยนะ อ่าตามนี้เลยนะครับผมโอเคผม creeper นี่แหละเออเหมาะกับเสื้อผมดีนะครับแล้วก็ อีกอันนึงครับมัน <laughs> จะพูด skill เมื่อกี้ไม่ใช่ skill นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นนี่เลยครับอันสองนี้ครับผมนี่นะมันแบบเป็นสิ่งที่น่ารักมากฮะซึ่งถ้าเรามันถือเขาปุ๊บนี่ครับผมถือ item นี้มันก็จะมาเกาะที่ตัวเราแบบนี้เลยนะครับผมนะโคตรเท่โคตรน่ารักนะครับแล้วเราสามารถ ถือได้สองมือเลยนะเราเอาน้องหัวชมพูนะครับไปไว้ที่มือซ้ายนะครับผมนี่แล้วเราก็ถือน้องหัวเทา ตามนี้เลยนะ ชิโรโกะใช่ไหมน้องชื่อชิโรโกะนะครับอ่าถ้าเราเหมือนเหมือนแบบว่าถ้าเราแบบ ยังไงนะ ไม่ตีเหรอโอ้แย่จัง เฮ้ยตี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 อุ้ยกดคลิกขวาแล้วต้องกดคลิกขวาเองอ๋อ เฮ้ยโคตรเท่ดูดิ <laughs> ไอ้น้องหัวชมพูก็น่าจะแบบว่าเหมือนแบบป้องกันให้เรานะป้องกันให้เราเฉยๆประมาณนั้นนะครับเออเฮ้ยเท่นะเออชอบไอ้ออนนี้มากเลยนะดูดิ ยิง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  <laughs> เท่มากเลยนะอ่าเดี๋ยวดู ยิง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  ตามนี้นะครับผมอ่าโคตรเท่นะครับ <laughs> น่ารักดีว่ะต่อไปผมก็จะเป็นพวกไอเทมนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสุ่มตัวละครนะนะเนี่ยนะครับก็ แล้วแต่อันนะเนี่ยแล้วแต่อันเลยนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มออกมานะผมก็จะเป็น เหมือนแบบว่า มันก็มีทุกตัวในในเกมใน add-on เนี้ยนะครับ ก็มีมันมีน้อยอ่ะนะอันนี้ก็จะเป็นเด็ดแกงนะครับอ่ะเสริมโล่ให้ตัวเองโอ้ แต่ละตัวโคตรโกงนะครับอ่าตามนี้เลยเรียบร้อยเป็นไงล่ะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on Blue Archive นะครับผมก็เป็น add-on จากเกมมือถือโทรศัพท์นะครับผมในคอมก็เล่นได้นะจริงๆอ่ะเออตามนั้นแหละครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ add-on นี้ชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับที่ใจก็คลิปมาแล้วนะครับผมพูดอะไรวะเนี่ยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again บ๊ายบายครับ